ชะตาของจักรวาลขึ้นอยู่กับเจ้าแล้ว และไม่ว่ายังไง ห้ามกดปุ่มนี้เด็ดขาด เพราะนั่นจะทำให้ระเบิดทันที และพวกเราก็จะตายกันหมด ทีนี้ลองทวนที่ข้าพูดไปสิ
ฉันคือกรุด
ไม่ นั่นคือปุ่มที่จะฆ่าทุกคนนะ ลองอีกที
ฉันคือกรุด
อือฮึ
ฉันคือกรุด
อือฮึ
ฉันคือกรุด
ไม่ Marvel Studio
ได้เวลาแล้วไอ้พวกบ้าทั้งหลาย
ใช่ สตาร์ลอร์ด กาโมรา แดร็กซ์ ไปตายซะไอ้พวกยานอวกาศ ล็อกเก็ต เบบี้กรูท มีใครมีเทปบ้างไหมข้าจะเอาเทปมาปิดคาดปุ่มสังหารไว้อะ
ไม่มีใครมีเทป
นี่ไม่มีใครมีเทปเลยล่ะ
นายมีระเบิดปรมาณูในกระเป๋าถ้าเกิดจะมีใครมีเทปแล้วก็ก็ได้นั่นแหละ
นี่กูต้องทำทุกอย่างหมดเลยใช่ไหม
นายกำลังทำเราเสียเวลานะ
ฉันคือกรุด
ชิบหายแน่เลยงานเนี้ย
ถ้าฉันแตะใคร ฉันจะเข้าถึงความรู้สึกคนนั้นได้ คุณรู้สึกถึงความรัก
ใช่ฉันรู้สึกถึงความรักที่เป็นมิตรเอ่อที่มีต่อแทบทุกคน
ไม่ใช่ความรักทางเพศ
ไม่ไม่ผมเปล่า
ต่อเธอ
เปล่าเลย
<laughs> เธอเพิ่งเผยความลับดัมเบอร์ที่สุดอย่างลึกที่สุดของนาย
โถไม่เอาหน้านายแสดงออกมามากไปนิดไหม
<laughs> โอ้ นายคงอับอายมากสิท่า โอ้ เอาเลยเอาเลย ลงมือเลยลงมือเลย